จังเฮ้ยพี่บอสก็เล่นเหรอ
มานี้ก็มาเล่นในโหมดใหม่นะฮะ
หืม
เป็น Team
บอสก็
เรื่อง
Fortress เกม Team Fortress
ห้องสี่ติดเต็มละ
เจอกับกูอีกไอสัตว์
ทำอะไรมึงวะเบนซ์
ถ่ายไอสัตว์
ไม่
โอ้โห
ผมก็บอกพี่ตั้งแต่ที่ดูหนัง
ก็จะเป็นด่าน
ดูหน้าเขา
เอ่อของฮาโลวีน
เบนซ์ทำอะไรอยู่วะ
เขาดูหน้าเขาก็
ถ่ายไง ถ่ายอยู่
ไม่แหละให้คน
ก็จะมีพลังเกรียนๆนะฮะ
เบนซ์
คน
เสียงโคตรเบา
ก็จะมีพลังเกรียนๆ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 
หน้าเขา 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 หน้าน้อง
เอาไว้แกล้งเพื่อน เอาไว้แกล้งเพื่อนได้ เป็นไงเขตรู้สึกไง
เออ
อะไรวะ
ปวดหัวเลย
อะไรหมายถึงอะไร
เป็นไง โดนพลังกูไอ้สัส
อ้าวไม่ตรงพี่ ผมตรง
กิ้วใช้พลังไปนะ
แค่ความจริงที่
เอาเหรอ
นี่ฮะ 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 ขอนกับเอื้อ
คอร์ดกับเออ
อ่าก็บอกแล้วมันใช่
เบลคืออะไรวะเบล
ผมที่เคยฟังไม่เคย
ของ คอนเทพๆไม่อยู่ใกล้ปากเลยเนี่ย
เสียงเดียว โอ้ย
ได้ยินเสียงลมก็อย่าด่ากูแล้วกัน
เออแม่ง
โอ้
ก็จะปะเขตขับรถกันเถอะ ปะ
เกิดเส้น
ขี้เกียจ ปวดจับ
อันนี้ก็เป็น
บ้า
มันก็จะมีแรนดอมนี่ไง แรนดอมแล้ว แรนดอมแล้ว
เดี๋ยวพร้อม
รอก่อน
พี่เชื่อ
มันจะแรนดอมเล่นนะฮะ
นะคุณพิมพ์ไปไหนครับ
เซ็ง เซ็ง เดี๋ยวกูค่อยไปตัดต่อ
ไหน
อะไร บอลลูนเหรอ
เอา
ครับ
ไอ้เหี้ยบอลลูนเหรอวะ
โอ้ แกรวิตี้ โอ้ โอ้
ไม่ต้องรับเอาไม่ได้
ไปไปเอา ไปเอา ไปเอานั้นกัน ทางนี้ ทางนี้
ไปทาง ทางไหนกูรู้ไม่รู้เบนกูขอเขานะ
อืม กูให้ กูให้
โอ้ยไม่โกหกตั้งแต่เมื่อคืนนั้นก็โชว์เยอะเกินไป
เฮ้ย เฮ้ยแม่งมีด้วยไอ้นี้ด้วยเวย
ที่ที่ อย่าหลอกลวง
โอ้เย่
แต่ก่อนอื่นเบนกูงงอยู่ว่ากูจะไปไหน
ไม่ฟังแล้วแต่ต้องหา
ไม่เอา
แต่
ทางเนี้ย
แป๊บแป๊บโอเคเห็นละ
ผิดเหรอ
เล่นอะไร
มาเก็บ
ตอน
อยู่ครับ
มาเก็บ ไอสัตว์ กูไม่กล้าเข้าใกล้ผีไอสัตว์
เล่นไหนอยู่ครับ
ปล่อยพลังขึ้นเตา
อ้าวไอ้เหี้ยคุย
อ้าว
เจอซื้อปืนมาแล้ว
กูจะปล่อยลำแสง
ไอ้คุย
อ่าเจอเว้ย
กูจะปล่อยลำแสงพิฆาต ไอสัตว์ ไง รู้สึกไงบ้าง เจอพลัง
อ้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มันปีนยุงเบยอะ
เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
Team Fortress Crash
ฮะ
เกตไปแล้ว
เกมแล้ววะ
เขต
เบนไปไหน
อยู่ไหนสัตว์
หนึ่งเกมค้าง
ไปไหน
เกมค้างเกมทิ้งค้าง
อยู่ไหน เอาพลังขึ้นเต่าไปแดกไอ้สัตว์
เออไปไหนเบน เออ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  ไปไหนวะเนี่ย
เอาพลังขึ้นเต่าไปแดกไอ้สัตว์ ไม่ได้แดกไอ้เหี้ย กูไปแล้วกูจะชนะแล้วกูจะไปขับรถกัน กูจะชนะให้มึงดูเออเออเน็ตเน็ตเออเออเออเน็ตเน็ตขึ้นเน็ตขึ้น ปิงขึ้น ปิงขึ้น
ปิงขึ้นปิงขึ้น
ปิงขึ้น
หนึ่งสองสาม
เอาไปเสียบนี่เสียบแล้วนะฮะกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม กดปุ่มดิกดปุ่มเออ ตบตบตบเออ ไปแล้วท้องฟ้าสีเขียว โอ้จอขาวแป๊บ นี่ขับรถขับรถไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์ตานี้แหละกูต้องชนะ
เขานั้นแหละกูชนะ
เออ
ไอ้ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นไอ้ไอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออชน
ไอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้
เออชนแม่งไอ้สัตว์กระเด็น
ลอยไอ้สัตว์กูลอย
Yes,
เออ
yes.
ไอ้เหี้ยชนกูลอยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่มันมีพลังเว้ยเขต
พลังอะไร
ใช้พลังเมื่อกี้ใช้พลังชน
เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ
สองศูนย์นะฮะชนะโอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันรอโหลดเสร็จ เดี๋ยว